าได้ยินแบบไม่มีเจ้าของมันก็ดับตามเหตุตามปัจจัยของมันไง รู้อยู่เห็นอยู่ได้สัมผัสอยู่ได้กินนะแสงสีเสียงรูปนามธาตุอารมณ์ความรู้สึกนะนึกคิดนะภาษาสมมตินะภาษาสมมติที่เราคุที่เราขยับที่เราเห็นอย่างเงี้ยสมมติมีคนปลูกผักมีคนขี่รถ มีคนขี่รถมอไซค์อย่างเงี้ยใช่ไหมแต่รูปภาษาแต่ธาตุรู้เรามันเห็นอย่างนั้นเฉยๆไงแต่อาที่บอกว่ากิริยาที่ขี่รถนี่เราภาษาภาษาสมมติสวนทับให้มันแล้วไงอย่างนี้เรียกว่าสมมติไง ใช้สื่อสารให้เข้าใจชั่วคราวไงภาษาสมมติเหล่านี้ฉะนั้นห้ามเชื่ออะไรที่ผมคุยให้ คุยให้ฟังไงสื่อสาร ที่ผมคุยให้ฟังไงถ้าไม่ถนัดตื่นรู้ด้วยปัญญาไงภาษาสมมตินี้ผมสื่อสารให้ ยืมมาคุยไงอารมณ์ความคิดของเราเนี่ยชั่วคราวเฉยๆไง เข้าใจที่ผมคุยนะ ฉะนั้นห้ามฝึกจิตไงห้ามดูจิตไงห้ามหยุดคิดไงห้ามปล่อยวางไงห้ามฝึกสติ